เป็นอีกครั้งอีกแล้วครับที่ผมได้ออกมาสัมผัสธรรมชาติ ผมชื่นชอบเป็นอย่างมากกับธรรมชาติ ผมคิดว่าแม่งคือแบบ ตัวเยียวยาจิตใจที่ดีมากครับผม คือวันเนี้ยมันเป็นวันที่ 8 พฤษภาซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของผม และผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดคือ การที่ได้อยู่กับตัวเอง พร้อมกับธรรมชาติครับ คือผมอะได้มีโอกาส ไปอยู่ในศาสนาเป็นเวลา 4 ปี แล้วก็ได้มีโอกาสเดินธุดงค์ ได้มีโอกาสอยู่กับธรรมชาติอย่างเต็มที่ครับผมได้มีเวลาคิดทบทวนต่างๆ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเข้าใจธรรมะ เราก็เข้าใจธรรมชาติ ซึ่งธรรมเนี่ยมันไม่ต่างกันเลย ธรรมะกับธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดขึ้น และก็ดับไป ซึ่งไม่ต่างกันครับผม และทีเนี้ยผมก็คิดว่าในวัยที่ครบ 24 ปีบริบูรณ์ของผมก็เลยคิดว่าขออยู่กับธรรมชาติเพื่อคิดทบทวน กับอายุที่มากขึ้น ครับผม มันคงเป็น เล็กๆน้อยๆแต่มันสามารถที่จะแบบ เยียวยาจิตใจ ดวงน้อยๆดวงนี้ ให้มีความสงบอยู่ภายในจิตใจได้ก็เป็นพอครับ แล้วยังไงก็ คอยติดตามกัน
สวัสดีครับมาพบกับผมแล้วเจมลี่ on Weekend วันนี้ ก็เช้าวันที่ 8 พฤษภา ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดเราก็ได้ ทำบุญกันแต่เช้าก่อนออกเดินทาง สภาพอากาศตอนนี้ก็แบบ ครึ้มแล้วก็มีฝนเล็กน้อย แต่ก็ ตอนนี้ 6:28 กับ 6:30 แล้วเราก็จะออกเดินทางประมาณ 7 โมง ครับแล้วก็ยังไงก็มาติดตามกัน ครับก็ถึงเวลาเราออกเดินทางกันแล้วแล้วก็ยังไงเราก็ ไปลุ้นกันว่าจะสนุกแค่ไหน แล้วอากาศก็ฝนก็หยุดตกแล้วแหละ เราวันนี้เราก็จะแบบไปเติมลมไปเติมอะไรแล้วก็เช็ครถดีๆแล้วไงก็เจอกัน ตอนนี้เราก็ขับรถมาเรื่อยๆครับ ก็ขับมาชั่วโมงหนึ่งได้แล้วตอนนี้กับสันติคู่ใจแล้วก็ อีกสักพักประมาณครึ่งชั่วโมงคงน่าจะถึงครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงอะ แล้วไงก็จะเดินทางกันต่อ แม่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ปั๊ม ต้องพูดเสียงเนอร์ด้วย อยู่สุพรรณเนาะ <laughs> ยังไม่ถึง ตอนนี้ผมอยู่ ปั๊มปตท.อำเภอไทรน้อย ซึ่งประมาณอีก 40 นาทีผมก็จะเข้าตัวสุพรรณแล้ว โอ้ขับรถมาครับปวดตูดกัน ทีเดียวเชียว <laughs> ตอนนี้ ผมขับรถได้ประมาณชั่วโมงได้แล้ว ผมเริ่มออกเดินทาง 7 โมงกว่าๆเช็ครถอะไรรถ แล้วตอนนี้ก็ 8 โมง 8:30พอดีก็ผมก็นั่งพักก่อน ซึ่งชั่วโมงหนึ่งพักทีนึงแล้วก็ตรงยาวเข้าตัวสุพรรณแล้วก็ ไปไอ้นี่ เพื่อนที่สุพรรณรออยู่ที่บขส.สุพรรณ อ่ะฮะ แต่ก็ นะเดี๋ยวก็ขับรถคนเดียวก็หลงบ้างอะไรบ้างก็ธรรมดาแหละ ไม่ดูแมปมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแล้วไงก็ค่อยเจอตัว ค่อยเจอกันที่ตัวเมืองสุพรรณไว้เจอกัน แม่สุพรรณเนอร์ finally ในที่สุดเราก็ถึงกันแล้ว สุพรรณบุรี แม่ วัดป่าเลไลวรวิหารพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร ขับรถมา แล้วจุดต่อไปเราก็จะไปบขส.สุพรรณบุรีแล้วยังไงก็ไว้เจอกันนะไอ้หมา ถึงแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่บขส.สุพรรณ บริเวณด้านหลังของผมเนี่ยแสงเข้านิดนึง ก็นะผม เป็นคนกรุงเทพก็ต้องมารอเด็กสุพรรณถึงบขส.เสร็จผมก็คงต้องหากินข้าวก่อนแล้วก็ เดินทางไปที่พักซึ่ง มันเป็นเหมือนกับที่กางเต็นท์ได้อะไรได้ซึ่งแบบ ห่างไกลมากอะไรมากก็คง ระวังกันไว้ด้วยปลอดภัยกันไว้ก่อนอะไรไว้ก่อนช่วงโควิดครับผมแล้วก็ยังไงก็ ไว้ว่ากัน
เนี่ยผมอยู่ตรงต้นไม้เสียง แม่ ถึงแล้วเนอะพูดงี้วะก็น่าใช่ไหม ผมต้องพูดคำขวัญสุพรรณบุรีได้ไหมเดี๋ยวผมต้องไปหาท่องจำก่อนแล้วไงไว้เจอกัน แล้วก็ คุณจ๋าแนะนำมาซึ่งเป็นคนถิ่นแถวนี้แหละบอกว่ามีร้านข้าวข้างๆบขสใกล้เซเว่นซึ่งเราก็เป็นอาหารตามสั่ง แล้วก็เมนูคลาสสิก กะเพราหมูกรอบ
นี่สันติคู่ใจ โอ้ น้องไม่งองแงฮะแสดงว่าจะได้อยู่เพื่อนรักเรา โอเคแล้วไงก็ ไว้ พักผ่อน พักทานอาหารแล้วก็เดินทางต่อ เอาละครับตอนนี้เราก็ขับรถกันมา1 ชั่วโมงแล้วแล้วก็แวะพักปั๊ม อำเภอ ด่านช้างครับ ก็ อีกกี่กิโลถึงประมาณ 30 กิโลได้มั้ง ขับมาเป็นชั่วโมงแล้วแล้วแวะสักพักหนึ่ง ดูดิดูบรรยากาศท้องฟ้ารอบหลังรอบข้าง สวยไหมว้าว แล้วไงก็ พักก่อน ปวดตูด ไปเจอกัน มีทั้งน้ำมีทั้งอะไรแม่ มาในช่วงฝนตก บรรยากาศเย็นๆ แต่คิดว่าฝนไม่น่าจะตกแล้วนะ มันตกแค่นี้แหละ โอ๊ย เฮ้ยนอนนั่นแน่ ลาโคลีนเหรอลาโคไล ลาโคลีนนี่หว่า ลาโคลีนฟาร์มซึ่งมีแพะหรือแกะนี่แหละ สวัสดีครับ ผมก็ถึงกันแล้วแม่ เสียงสุพรรณน่ะเป็นไงเราหนุ่มสุพรรณน่ะคิดเอาเป็นไงนะครับเพื่อนๆดูวิวรอบข้างหน่อย ภูเขาในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้ว มันอยู่แถวอำเภอด่านช้างอ่ะมันน่าจะแบบเลยไปในเขตของกาญจนบุรีแล้วแล้วทีนี้ผมก็ นี่มีโดม สวยๆเป็นโดมเต็นท์ ก็แต่ไม่ใช่ที่พักของผมนะผมจะนอนนี่บนพื้น นะฮะทีนี้ก็เราก็จะมีคอนเทนต์นี่ เรือคายักแน่ๆ ผมจะใช้ skill การที่ผมฝึกมาตลอดหลายปีนู่นคุณเห็นนู่นไหม ผมไม่ไปหรอกนี่ผมจะพายเรือกับน้องๆพอเนี่ยล่ะ เก่งนะล่ะ ถึงลงตกปลาแล้ววันนี้ผมก็ มี อาหารมาใช้เตาแล้วเราก็ มาดูกันเดี๋ยวนี้เราไปดูกันว่าผมกางเต็นท์กันยังไงไป ผมเป่า ผมทำอุปกรณ์ ตั้งเข็ม แม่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  ครับเรามา ตั้งแคมป์กันดีกว่า ตั้งแคมป์บ้าอะไรกางเต็นท์ ผมไม่ได้เสพเยอะ ผมทำอุปกรณ์ ในที่สุด finally เราก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับน้องๆ แบบนี่แหละ แล้วเรามาลุ้นกันว่า พายุ กับเราใครจะเหนือกว่ากัน ผมว่าพายุว่ะ ผมอยู่กลางน้ำอะครับเพื่อนๆผมพายเรือ มาแม่ exclusive สุดๆแล้วก็มี แก้วเยติแล้วก็มีเล ซึ่งแบบจิบชิวๆบรรยากาศ พาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วไงก็ นะเสพบรรยากาศฝนก็ตกไปแล้วแล้วเพิ่งหยุดไปก็รอลบเอาสักนิดหนึ่งแล้วเราก็รอดูว่าคืนนี้จะตกไม่ตก ครับ เอาละครับเพื่อนๆผมก็แบบมาพายเรือคายักกลางน้ำแม่น้ำอะไรสักอย่างนั่นแหละ ครับผมก็เราจะมาสรุปของวันนี้ให้ฟังว่า ผมขับรถประมาณเกือบ200กิโลอ่ะภายเวลาประมาณ3ชั่วโมงได้รวมพักด้วยอะไรด้วย3ชั่วโมงกว่าๆได้อะไรได้ แล้วทีนี้ก็ครับก็วันนี้ผมก็ได้จองลานกลางเต็นท์ในราคา หัวละ150บาทอะไรบาทแล้วทีนี้ถ้าแบบเป็นโดมนะถ้าเป็นโดมก็จะแบบจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยประมาณ 1,600 ก็ครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดเนาะวันนี้ก็อย่างว่าครับก็มาสัมผัสธรรมชาตินิดนึงก็แบบว่าด้วยความว่าตัวเองก็แบบจริตอยู่กับธรรมชาติเนาะ ก็สังขารก็เป็นเรื่องปกติก็ธรรมดาครับมันก็ต้องมีโรยลากันไปแก่ไปอีกปี ถ้าเข้าใจธรรมะก็ต้องเข้าใจธรรมชาติเพราะธรรมะก็คือธรรมชาติแม่ ครับมันทำเหมือนกันแหละแต่มันก็ธรรมะกับธรรมชาติถ้าเข้าใจก็รู้ก็ แก่ขึ้นก็ครับอวยพรให้ตัวเองสิ่งดีๆก็ เข้ามาและสิ่งร้ายก็ออกไป ครับผมก็ยังไงก็ผมก็ครับจบ ไปเพียงเท่านี้ก็ บ๊ายบายครับ ขอให้ท่านมีความสุข
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรเสพยาบ้าเหรอ
ผมเปล่า ผมทำอุปกรณ์ตั้งเข็มน่ะ ไม่ ยาอ่อน วันนี้เราจะมาสาธิตกินต๊อกบกกี้ชีสนะ แม่ ผมเปล่าเสพยาห้องอื่นเขาเสพกันผมไม่ได้เสพ มา จะอร่อยไม่อร่อยมาดูกันครับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อไม่ให้สกปรกเราก็ใช้ อันนี้เป็นจาน เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ เฮ้ย พี่มาร์ค
คนที่
ถึงเวลาเดินทางกลับกันแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 9:30 แล้วไงก็ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศรอบข้างมาฝาก โอเค แล้วเดินทางกัน